มายากลต่อไปนี้นะครับ เป็นมายากลเกี่ยวกับไพ่ โดยที่ผมจะวางไว้อย่างนี้ ช่วยชี้ไพ่ใบหนึ่ง ใบไหนก็ได้ หยิบออกไปนะครับ อย่างนี้ ดูไพ่เอาไว้ หลังจากนั้นสิ่งที่พิเศษก็คือ ผมจะทำอย่างนี้ครับ เอาเหรียญใส่เอาไว้ในมือ เสกให้หายไปก่อน ไพ่ใบที่ผู้ชมเลือก ผมจะวางไว้ด้านล่าง แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้ ส่วนที่สำคัญก็คือตัดแบ่งครึ่ง วางทับเอาไว้ และส่วนที่พิเศษก็คือพอทำอย่างนี้ เหรียญที่ล่องหนจะวิ่งกลับเข้ามาอยู่ในกองไพ่ แบบนี้เลยครับ และจะไปทับอยู่ด้านบนสุดของใบที่ผู้ชมเลือก เทคนิคอันนี้มีด้วยกันสองอย่างที่ต้องใช้นะครับ หนึ่ง ใช้ไพ่ที่ค่อนข้างจะถูกเล่นมาแล้วเก่านะครับ จะทำให้งอได้ง่าย งอก็อย่างเช่นงอเพื่อทำการสปริงไพ่ อย่างนี้นะครับ หลังจากที่งอสปริงไพ่ ขั้นที่สอง ต้องฝึก โดยที่ เอาเหรียญวางไว้ในมือ อย่างนี้ทางด้านโต๊ะ เอานิ้วโป้งเขี่ย นะครับ เวลาเขี่ยก็คืออย่างเช่นมีไพ่ที่งองออยู่ตรงนี้ หยิบ เหรียญแต่จริงๆแล้วเอานิ้วโป้งเขี่ยเหรียญเข้าไปอยู่ในใต้ไพ่ ถ้าไม่มีสี่นิ้วบังก็จะเป็นอย่างนี้ เขี่ยเหมือนดีดนะครับเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรากรีดไพ่นะครับนี่ไพ่งอ แล้วก็กรีด ให้ผู้ชมหยิบหนึ่งใบ หงายขึ้น ก็จะไม่ผิดสังเกตเพราะว่าทุกใบจะงอหมดหลังจากนั้น ดีดเหรียญ ดูนะครับ ดีดเหรียญเข้าไปอย่างนี้ เหรียญก็จะอยู่ด้านใน เมื่อเอาไพ่ใบที่ผู้ชมเลือก ดันเข้าไป กดดันเข้าไปในขณะที่กด แล้วก็ดันเข้าไปไพ่ ก็จะอยู่ใต้เหรียญ แบบนี้ เมื่อวางแล้วเท่ากับว่าไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกอยู่ใต้เหรียญ ตัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็หยิบที่เหลืออย่างระวังไม่ให้เหรียญหล่นไปก่อน วางทับไว้ด้านบน เหรียญ จะอยู่ ด้านบนของ ไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกนั่นเองนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง งอ ให้ผู้ชมเลือก หลังจากนั้น นำเหรียญ ใส่ไว้ในมือทำเหมือนหาย ซึ่งมันอยู่ใต้ไพ่ นำไพ่ ในความเป็นจริงคือคว่ำแต่ผมจะทำโดยหงาย เสียบเข้าไป ตอนนี้เหรียญจะอยู่ด้านบนไพ่ตัดครึ่งหนึ่ง อย่างระวัง แล้วก็ หยิบ มาวางทั้งหมด เท่ากับว่าเหรียญจะอยู่ ด้านบนของไพ่ใบที่ผู้ชมเลือก แบบคว่ำหน้าอย่างนี้นะครับ ลองฝึกฝนกันดูนะครับ ในช anel ผมมีทั้งกลง่ายยากปะปนกันไปสลับ เล่นได้หลายอย่างหลายแบบกันเลยนะครับ